สวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านครับผม นะครับ ไม่รู้ว่าจะขึ้นถึง แปลงหญ้าของ น้องสมโชคหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้ำท่วมนาหมดแล้วครับ ท่วมนาครับ ควานที่นาที่ควานเคยทำก็น้ำท่วมเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ท่วมนาหมดแล้วครับผม เดินไปดูแปลงหญ้าครับ ว่าเหลือระยะห่างแค่ไหนครับผม <coughs> รอบๆครับมาถึง ทางรอบหมู่บ้านแล้วครับผม ทางรอบหมู่บ้าน นู่นเป็นแปลงหญ้าน้องสมโชคครับ ปีนี้เป็น คันกั้นน้ำครับผม แตก คันกั้นน้ำแตกก็เลย อย่างที่เห็นแหละครับ2 วัน 2-3 วันก็ ประมาณนี้ครับ แปลงหญ้า น้องสมโชคครับ น้ำมาถึงนี้แล้วครับผม ปลูกหญ้าหญ้ากำลังจะเกิดครับ นะครับ หญ้าก็กำลังจะเกิด เหลืออีกประมาณสัก2 เมตรครับผมเนี่ยน้ำถึงนี้แล้วครับ นี่แปลงหญ้าน้องสมโชคครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงครับผม หญ้ากำลังจะเกิดครับผม ก็ติดฝนไปช่วงหนึ่งพักหนึ่งครับ นี่ครับ ท่วมหมดเลยครับ เป็น ที่นา ของหมู่บ้านครับผม หมู่บ้านม่วงงามครับ ก็ได้รับผลกระทบมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นา จมไปแล้วครับ จมไปก็ไม่ท่วมมาหลายปีครับผม ปีนี้พายุหนักก็เลย เรียบร้อยครับ นี่ครับ แปลงหญ้า น้องสมโชคครับ ไม่รู้ว่าจะโดนกับเขาหรือเปล่าครับ ถ้าโดนก็น้องช้าง ลำบากแน่ๆเลยครับผม ลำบากแน่ๆเลย ปีนี้ครับ ก็กลัวน้องสมโชคครับ ก็ไม่เคยท่วมนะครับผม ไม่เคยท่วมก็ กลัวจะขึ้นมาถึงครับผมเพราะว่าน้ำมาจากข้างบนเยอะครับ นี่ครับแปลงหญ้าปลูกก็ เจอ พายุหนักครับผมหลายวันก็ทำให้หญ้าเกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับ ทำให้เกิดบ้างไม่เกิดบ้างตอนนี้ก็ปลูกเสร็จแล้วครับผม ก็ <laughs> รอดูผลผลิตครับ ก็จะมาเจอน้ำท่วมอีกก็อย่างซวยครับผม อย่างซวยครับ นี่ครับ ก็มีควานรักครับผม ควานรักคุณแม่แล้วก็แม่ควานครับ ก็ช่วยกันปลูกครับ ก็นานครับผม หลายวัน ตอนนี้หญ้ากำลังจะเกิดครับผม หญ้าก็กำลังจะเกิด ปลูกกระทบฝนบ้างอะไรบ้างครับผม นี่ครับ กำลังจะเกิดขึ้นมาครับ ปลูกกระทบฝน ตอนนั้นก็พายุหลายวันเหลือเกินครับ พอหญ้าจะเกิดก็น้ำก็จะท่วมอีกแล้วครับนี่ น้ำก็จะท่วมอีกแล้ว แปลงหญ้าที่ปลูกครับ แปลงหญ้าน้องสมโชคครับผม ขอบคุณคุณแม่ FC ใจดีครับผม คุณป้าสมพิษครับ คุณนีนาครับผม แล้วก็คุณแม่ FC หลาย ๆ ท่านครับ ไม่ได้เอ่ยนามครับผม ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนครับ ช่วยสนับสนุนให้ครอบครัวน้องสมโชคครับผม มีพันธุ์หญ้าแล้วก็มีทุนในการหาพันธุ์หญ้าครับ ทุนหาพันธุ์หญ้าแล้วก็ค่าไถค่าอะไรมาปลูกครับผม นี่ครับ บางส่วนก็โตบ้างแล้วครับผม โตบ้างแล้ว ฝนก็ทิ้งช่วงไปหลายวันพอสมควรครับผม นี่เพิ่งปลูกเสร็จครับ <laughs> ใช้เวลาหลายวันครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็เกิดบ้างไม่เกิดบ้างครับผม พาคุณแม่ไปดูครับ นี่เป็นหญ้าที่ปลูกไว้ครับผม ที่ปลูกไว้ก็รกพอสมควรครับ นี่ครับ ที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ครับ นี่ครับ ก็ปลูกมันสำปะหลังด้วยครับ ปลูกมันเทศครับผม ก็กลัวน้ำจะขึ้นมาท่วมครับผม คุณแม่ก็ถอนไปขายเรียบร้อยครับ <laughs> ขายเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ก็อีกฝั่งหนึ่งครับผม อีกฝั่งของที่ปลูกไว้ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทยอยเกิดครับผม ก็โตขึ้นมาบ้างแล้วครับ ก็มีมันสำปะหลังครับ ปลูกไว้นิดนึงครับ มันมีพันธุ์ก็ปลูกไว้นิดนึง ก็ห่างหายไปนานครับผม วันนี้ก็มาอัปเดตครับผม มาอัปเดต ไม่ค่อยจะว่างเท่าไหร่ครับ มาอัปเดตให้คุณแม่ FC ครับผม ลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่าครับ ครับ พื้นที่ที่ควานปลูกไว้ครับผม ก็อีก <laughs> น่าจะ 2-3 เดือนก็น่าจะให้น้องช้างได้กินแล้วครับ น้องช้างได้มีอาหารกินอย่างเพียงพอครับผม วันนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอขอบคุณคุณแม่ FC ทุกๆ ท่านครับผม ที่เป็นกำลังใจให้ช่องพลายสมโชคครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องพลายสมโชคครับ ขอบคุณที่เมตตาครับ และไม่ยังเป็นกำลังใจให้พวกเราตลอดครับผม ขอบคุณมากๆ ครับผม ขอให้คุณแม่ FC มีความสุขครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ พามาดูแปลงหญ้าแล้วก็หญ้าที่ปลูกครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เหลืออีกนิดนึง เหลืออีกนิดนึงครับผม ครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม กด Subscribe ให้ช่องพลายสมโชคด้วยครับผม สวัสดีครับ